อสังกหิตัง อสังกหิเตนะสังกหิตัง สังกหิเตนะ ปัญญันติ สัจจะปัญญันติ อินทริยปัญญันติ ปุคคลปัญญันติ เก
Sabrahmagaṇaṃ mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto.
พระสงฆ์จตุรวัตรที่ส่งหน้าไปได้อนุโมทนาสืบไป
ไปได้ไหม บ่ขึ้นฮอดเสี่ยว โอ้ย มาหาหยอกในกล่องงาม ไปสาย มากับไผ มากับเสี่ยว ว่าค่อยดูเราค่อยไป
ติเกวะตะเท กาจัง อภิสัญญูหิตวา อภิสังคีติตวา อะยัง วุจจติ รูปักขันโธ สังคโห อสังคโห สังคหิเตนะ อสังคหิตัง อสังคหิเตนะ สังคหิตัง สังคหิเตนะ สังคหิตัง อสังคหิเตนะ อสังคหิตัง สัมปโยโค วิปโยโค สัมปยุตเตนะ วิปปยุตตัง วิปปยุตเตนะ สัมปยุตตัง อสังคหิตัง ปัญญัตติ โย ขันธปัญญัตติ อายตนะปัญญัตติ ธาตุปัญญัตติ สัจจะปัญญัตติ อินทริยปัญญัตติ ปุคคลปัญญัตติ เกตาวตา ปุคคลานัง
ภายหลังจากพระคุณเจ้าขึ้นวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นชุดปกติขาว ขอให้เป็นชุดปกติขาวก่อนนะครับ สำหรับข้าราชการชุดปกติขาวและสาธุชนนะครับ ให้วางดอกไม้จันทน์ที่กระบะด้านล่างนะครับ ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปบนเมรุนะครับ ทุกท่านนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ขอให้วางที่กระบะสีทองด้านล่าง หลังจากวางดอกไม้จันทน์เสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้เข้านั่งประจำที่ ถ้าท่านไหนไม่มีภารกิจนะครับ เพื่อที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายเพลิงหลวงปู่เป็นประชุมเพลิงจริงนะครับ
Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikatto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na heva vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenā tena vata re vattabbe. Yo
ท่านสาธุชนให้เปิดทางให้พระคุณเจ้าด้วยนะ
Tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Icchā ye keci kusalā dhammā, sabbe